สวัสดีครับ วันนี้ครับมาอยู่กับเราที่เพลาลอยราคุดะสาขาตลาดไทยอีกแล้วนะครับผมวันนี้เดี๋ยวเราจะพามาดูรถลูกค้าคันหนึ่งครับคันนี้ไปเจอปัญหานะเป็นเพลารั่วมานะครับวันนี้มาให้เราจัดการเปลี่ยนเพลาชุดใหญ่แล้วก็พวกอุปกรณ์ต่างๆเดี๋ยววันนี้เราไปสัมภาษณ์ช่างกันดีกว่าว่าคันนี้เจอปัญหาอะไรมาแล้วมันเกิดขึ้นจากอะไรไปดูกันเลยดีกว่าครับผม สวัสดีครับช่างวัน
สวัสดีครับ
นี่วันนี้อยู่กับช่างวันคนดีคนเดิมนะครับผม
มีคนเดียว
ช่างวันครับคันนี้ได้ข่าวว่าเขาเพลารั่วมาอาการเป็นยังไงครับช่าง
ก็น่าจะบรรทุก
ก็คือใช้งานแล้วก็บรรทุกหนักแล้วก็เจอปัญหาว่าเพลามันรั่ว
ใช้งานใช่ครับ ใช่ครับ
เหมือนเขาบอกว่าจอดอยู่แล้วแบบน้ำมันมันหยดใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ดีกว่านี่นะครับเพลาเดิมของเขาที่บอกว่ามีรอยรั่วมามันคือรอยนี้ใช่ไหมครับช่างวัน
ใช่ครับ
ให้ช่างวันมาชี้จุดเกิดเหตุหน่อย
คือเขาซ่อมมาแล้วเขาเชื่อมแต่ไม่อยู่หรอกจะเชื่อมจะซ่อมไม่อยู่หรอก
อ๋อคือเหมือนมันรั่วแล้วแล้วก็มีการไปเชื่อมซ่อมมาแล้ว
ใช่ ใช่ครับ ซ่อมมาแล้วไม่อยู่
แต่เห็นช่างวันบอกว่าพอมันร้าวปุ๊บมันก็ไปยาวมันเชื่อมก็เอาไม่อยู่
ใช่เราจะเชื่อม ก็เอาไม่อยู่มันจะเวลาจุดนี้ใช่ไหมเราเชื่อมเพิ่มอีกมันก็จะ พาไกลใช่
ไปยาวกว่าเดิม อย่างที่เห็นนะนี่ก็ไปเชื่อมมาแต่ว่าก็ยังเอาไม่อยู่
ใช่
นะน้ำมันยังเยิ้มอยู่เลย สุดท้ายก็เลยตัดสินใจ
ก็เลยลูกค้าตัดสินใจเปลี่ยนเลยใช่
เปลี่ยนทั้งเส้นดีกว่าจบๆไป
ใช่ยกชุดเลย
นะครับแล้วก็นอกจากเปลี่ยนเพลาแล้วนะยังมีการเปลี่ยนแหนบด้วยใช่ไหมช่าง
เปลี่ยนแหนบเป็น20 มิล
เปลี่ยนเป็น20 มิล
ใช่
อันนี้คือแหนบเดิม
แหนบเดิมของเขา12 มิล
ก็คือสาเหตุที่เปลี่ยนเพราะว่าส่วนหนึ่งมันล้าแล้วด้วย
แล้วเราเร็ว
อย่างที่เห็นนะครับสภาพก็จะแบบผ่านการใช้งานมาพอสมควร
ใช่ พอสมควรอยู่
เราก็เปลี่ยนเลยจัดชุดใหญ่ใส่ของเรานะครับทั้งแหนบแล้วก็เพลาลอยนอกจากนี้ยังมีโช้คด้วย
ทั้ง แหนบ กับชก ใช่ครับ
โช้คเนี่ยเหมือนของเดิมเขาเป็นไขว้มาอยู่แล้ว
ใช่มีค่อยมาอยู่แล้ว
แต่ก็อย่างที่เห็นนะสภาพก็หมดสภาพแล้ว
สี่ต้นลูกค้า เพราะ หมดสภาพครับ
เพราะฉะนั้นก็ต้องเปลี่ยน
ต้องเปลี่ยนเลย
อันนี้เปลี่ยนเป็นของเราใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ใส่เปลี่ยนทั้งหมดกี่ต้นครับ
สี่ต้นสี่ต้น
เปลี่ยน4ต้นเลย
ใช่
ก็คือยกชุดใหม่เลย
ใช่ครับ
ส่วนควบต่างๆเขาเปลี่ยนไหมครับช่าง
เปลี่ยนหมดเลยเกี่ยวกับไอ้พวกตรงเต็งบุ๊กเหล็กอะไรเขาก็เปลี่ยนครบเซตหมดเลย
พวกเหล็กรองตรงเตงส่วนควบต่างๆเปลี่ยนหมดแต่ว่าชนกับเฟืองท้ายเดิมก็อย่างที่บอกว่าเป็นจุดขายของเรามีทุกรุ่นทุกแบบแล้วมันตรงรุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถชนเฟืองท้ายเดิมได้เลยไม่ต้องแปลงอะไรก็ประมาณนี้สำหรับรถคันนี้ที่เข้ามาทำเดี๋ยวให้ช่างวันทำงานต่อก่อนขอบคุณครับ
ใช่ เปลี่ยนหมด ครับ
ใครครับที่เจอปัญหาเกี่ยวกับเพลาลอยนะไม่ว่ามันจะแตกจะรั่วเป็นแบบไหนนะครับสามารถทักเข้ามาปรึกษาเราได้นอกจากนี้ส่วนอื่นๆนะไม่ว่าจะเป็นเฟืองท้ายล้อต่างๆครับเรามีบริการทุกอย่างเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีปัญหาแบบไหนอยากได้อะไรยังไงทักเข้ามาคุยกันได้เรามีทุกแบบทุกรุ่นทุกสไตล์เลยนะครับก็ใครสนใจก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับตามช่องทางการติดต่อด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ